โยเจมส์
โยพี่เล่
เออ เอ้ยวันนี้สงสัยอีกแล้ว
อ่าสงสัยอ่ะ
สงสัยตลอดเลย เลมอนนะ เลมอนอ่ะมันคือตัวไหนอ่ะอยากรู้อ่ะเออเลมอนเลมอน
เลมอน โอเค
เพื่อนๆรู้ไหมว่าเลมอนคืออะไรครับ
อ่าถ้าเลมอนก็จะเป็นมะนาวเหลือง
อ๋อมะนาวไอ้ตัวเหลืองๆอะนะ
เหลืองอ่าตัวเหลืองก้อนอ่าลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ
เหลืองเออเรื่องลูกใหญ่ๆอ่าเออที่อยู่ทางภาคเหนืออะไรเนี่ยใช่ป่ะและอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวเขียวลูกเล็กอ่ะเขาเรียกอะไรตัวนั้นอ่ะ
yes lime
อ๋อ lime lime
lime
อ๋อไอ้ลูกเขียวๆเล็กๆอ่ะนะอืม
ความแตกต่าง ใช่ดีต่อสุขภาพทั้งคู่อยู่ในหมวด citrus
อ๋อทั้งคู่เออเออเออ
ครับ
แล้วเวลาเขาเออมะนาวไอ้ตัวที่เราสไลด์มันเป็นแว่นๆอ่ะตัวนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะฮะ
อ๋ออันนั้นเอ่อถ้าเป็นแว่นๆเราจะใช้คำว่า lime slice
อ๋อ lime slice
ส่วนใหญ่เราจะแต่ว่า lemon slice เป็นไม่ค่อยอาจอาจจะมีใช้แต่น้อย
น้อยอ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอ่า
แล้วถ้าเป็นน้ำมะนาวอ่ะน้ำมะนาวน้ำมะนาวอ่าทำมะนาวบีบแบบมะนาวบีบที่เป็นน้ำมะนาวน้ำมาแล้ว
lime อ๋อ lime juice ไง
อ๋อ lime juice อ๋อแล้วไอ้ที่เราใส่เอ่อ
lime
ในผัดไทยอ่ะที่เราเอามาบีบใส่ผัดไทยนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะหึ
ตัวมะนาวแบบนั้นที่เราหั่น เพื่อที่ว่าจะให้มาบีบเราเรียกว่า lime wedge
อ่าฮะ อ่าฮะ lime
wedge W
wedge อ๋อ
E
wet ที่แปลว่าเปียกอะนะ
ไม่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 
อ๋อ
lime wet
อ๋อ wet wet ที่แปลว่ารอปะไม่ใช่โอ้โหโอเคครับ
ไม่ใช่ wedge ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ
เออละโอ้โหสุดยอดอ่ะอืมผมก็เจอบ่อยแล้วก็งงด้วยเออ
เหมือนกันช่วงแรกก็งงเหมือนกัน
เออตรงทุกวันก็ยังงงอยู่บางทีนะ <laughs> แล้วแต่โอเคครับขอบคุณที่ให้ความรู้วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณ
ใช่ ครับผมครับพี่เดช